ในเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีใครเคยรู้จัก มีห้องสมุดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยหนังสือประหลาด ซึ่งถูกทิ้งร้างมาหลายปี แต่ถึงแม้จะไม่มีใครเข้ามาเยี่ยมชม ห้องสมุดแห่งนี้กลับมีชื่อเสียงในเรื่องของหนังสือที่พลิกหน้าได้ด้วยตัวเอง เด็กหนุ่มชื่อว่าพุทธิซึ่งมักจะมองหาการผจญภัย ได้ยินเรื่องเล่าจากปากคนเต่าคนแก่ในหมู่บ้านว่า ห้องสมุดนี้เป็นที่ตั้งของหนังสือที่มีความลึกลับหลากหลาย และเรื่องราวที่เขียนไว้ในแต่ละเล่ม ล้วนแต่เกิดขึ้นจริง หากใครได้อ่านแล้ว หนังสือนั้นจะมีชีวิตขึ้นมาในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันหนึ่ง พุทธิตัดสินใจเข้าไปในห้องสมุด เขาเดินผ่านกองหนังสือที่เก่าและฝุ่นจับ ก่อนจะสะดุดตากับเล่มหนึ่ง ที่ปกสีดำมันวาว มันเป็นหนังสือที่ไม่มีชื่อ บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัด เมื่อเขายื่นมือไปเปิดหน้าแรก หน้ากระดาษพลิกไปมาอย่างมีชีวิตชีวา จนทำให้พุทธิตกใจ แต่เขายังคงอ่านเรื่องราวภายในต่อไป เนื้อเรื่องเล่าถึงตำนานของวิญญาณสาวที่ถูกขังในหนังสือแห่งนี้ เธอจะต้องหาผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง เพื่อช่วยให้เธอหลุดพ้นจากการถูกลงโทษ ผู้ที่อ่านจะต้องทำตามคำสั่งในหนังสือภายในเวลาที่กำหนด โดยคำสั่งจะปรากฏขึ้นเมื่อหน้าหนึ่งพลิกไป พุทธิเริ่มทำตามคำสั่งที่เขาได้รับ แต่ทุกครั้งที่เขาทำเช่นนั้น เหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นในห้องสมุด สิ่งของเคลื่อนที่เอง เสียงกระซิบดังขึ้นในอากาศ และโคมไฟที่ไม่มีคนเปิดก็ดับลง มันทำให้พุทธิเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นอาจนำไปสู่ความชั่วร้าย เมื่อเวลากำลังจะหมดลง พุทธิเสียสติและพยายามหนี แต่พบว่าประตูห้องสมุดล็อกแน่นหนา ขณะที่เขาเผชิญหน้ากับวิญญาณสาวที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า ดวงตาของเธอส่องประกายด้วยความทุกข์ทรมาน พร้อมๆกับการร้องเรียกให้เขาช่วย เธอไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นผู้ช่วย แต่ต้องการความกล้าหาญของเขาเพื่อต่อสู้กับคำสาปนี้ ในที่สุด พุทธิยอมรับและพูดออกไปว่าเขาจะช่วยเธอ เขาปิดตาและหลับตา เขารีบบอกลาและเปิดหนังสือ โดยพลิกไปมาจนสุดท้ายเกิดแสงสว่าง จนทุกสิ่งหายไป เขาตื่นมาใกล้ประตูหน้าห้องสมุดที่เปิดกว้าง แม้เขาจะรอดชีวิตจากประสบการณ์นี้ แต่เขารู้ดีว่ายังมีความลึกลับซ่อนอยู่ในหนังสือแรกที่เขาอ่าน และห้องสมุดยังคงตั้งอยู่ รอคอยผู้มาเยือนคนถัดไป และความจริงเกี่ยวกับวิญญาณสาวยังไม่จบแค่เพียงนี้